ง่ายๆไม่ต้องไปลงลึกไม่ต้องไปลงลึก นะไปพิจารณาดู จะไม่เถียงกับใครจะไม่ใช้หลักการเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาพัวพันมากเกินไป ผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็ตอบโจทย์ได้อันไหนตอบโจทย์ไม่ได้ผมค้นได้คุณก็ค้นได้ ถูกไหมเรามามันเรามาแชร์ข้อมูลกันให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่ไหมอย่างผมเนี่ย นะกุมภานี่ก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ใช่ไหมผมใช้สังขารผมมาเยอะ หลอดเลือดผมล่ะ ผมใช้กันมาเยอะตะกังก็เยอะอะไรเยอะ ทุกวันนี้ผมต้องกินยาล้างหลอดเลือดผมเพื่อไม่ให้เส้นเส้นเลือดหัวใจตีบ แล้วผมก็ยัง เดินป่า ผมก็ยังไปทำสวนของผมสวนสมุนไพรผม ผมเดินวันนึงเป็นกี่รอบล่ะสวนผมอะ เพราะ หัวใจผมเนี่ยพร้อมที่จะ เร่งเครื่องได้ทันทีเลย ใช่ไหมไม่ใช่เร่งไปแล้วบอกว่า กล้ามเนื้อ มันไม่ทำงานหัวใจล้มเหลวมันไม่ใช่เราต้องเตรียมตัวแก่ เราจะแก่ทุกคนต้องแก่ แต่เรา ห้ามมันไม่ได้ เราชะลอมันได้ ใช่ไหมฮะหัวใจนี่ไปสั่งมันหยุดมันหยุดได้ไหม แต่เราลดผลนั้นได้ก็คือความเครียดความโกรธความอะไรต่ออะไรหลายๆเนี่ยเดี๋ยวก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวก็เฉยๆเดี๋ยวก็เอาอีกแล้ว นะมองเห็นหน้าเอ๊ะ พูดกันแล้วมามองมาทางเราเอ๊ะด่าเราเปล่าวะเนี่ย เขากลับบ้านนอนหลับสนิทแล้วเรายังคิดอยู่ไอ้ตัวนี้อยู่เลย ใช่ไหมฮะเนี่ย ผมเนี่ยนะผมไปที่ที่ ที่กรมกรมการแพทย์แผนไทยนะและทางเลือกนะเชิญผมไปที่ให้บูธผมเนี่ย ไปเสนอผลงานให้กับฝรั่ง ที่ ตังซีลอนโรงแรมตังซีลอนภูเก็ต ปรากฏว่าผมขายยาให้ฝรั่งมากกว่าขายคนไทยแล้วคนฝรั่งไม่เคยถามสักคำเลยว่ามีผลข้างเคียงไหมพอบอก herbs เท่านั้นแหละ โอเคเลย ผมเคยมีฝรั่งอยู่คนหนึ่ง เป็น หัวใจเต้นแรงมากเร็วมาก เสร็จแล้วยังไงครับ ผมให้ยากินไปสามเม็ด ให้น้ำไปขวดหนึ่งกินไม่ถึงสิบนาที ชีพจรก็เต้นเป็นปกติเลย เขาบอกโอ้โห Amazing มากเขาบอกนี่แหละที่เขามาเมืองไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะมาพักผ่อนแล้วก็จะมาหายาอย่างนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเจอเสียงดังๆเนี่ย เขาล้มเลยบางทีเนี่ยรับไม่ไหวเขาล้มเลย ปรากฏว่าไงมา เขาสั่งยาผมเนี่ย แปดขวด ยาผมแค่สองร้อยบาทบอกชื่อ ถูกมาก inexpensive เขาบอกว่าไง ผมไม่ขาย <laughs> ผมบอกขายขวดเดียวให้คุณไปกินก่อนดีแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่เพราะวันนั้นเขาให้ไปอยู่ห้าวัน วันนั้นวันวันแรกเขามาเจอผม แล้วเขาก็เอาไปกินแล้วก็ มาคุยกับผมทุกวันน่ะ วันสุดท้ายเขามาซื้อยาผมเนี่ยขวดนึงคิดดูดิ สองร้อยสองร้อยห้าสิบ ปรากฏว่าไง ผมขายยาเข้าไปเก้าพัน ประมาณแปดเก้าพันบาท แล้วก็มาถามผมว่า คุณรู้ไหมผมอาชีพอะไร ผมบอกว่าไม่รู้ละแต่ดูหน้าตาคุณการแต่งตัวคุณคุณน่าจะเป็น นักออกแบบ นะหรือไม่ก็เป็นพวก architect ปรากฏว่าไง เขาบอกไม่ใช่ เขาเป็นศัลยแพทย์ ศัลยแพทย์แบบไหนศัลยแพทย์แบบรุ่นใหม่ ที่เจาะรูเล็กๆเข้าไปเอากล้องส่อง เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ความละเอียดอ่อนมาก เขามีปัญหาเรื่องนี้ ตื่นเต้นมากไม่ได้ เขามาสยบยาไทยที่ดูเขาบอกอีกหกเดือน see you in the next six months นี่ไง แต่เราไม่ใส่ใจกับมัน ไม่ต้องมากินยาหรอกกินอาหารให้เป็นยา ดูสิครับวันนี้อึเป็นยังไงกินเยอะแต่อึไปนิดเดียว ค้างๆแล้วนะ
มีคำถามอีกเยอะเลยค่ะทที่นี่มีใครถามอีกไหมคะ แล้วต่อไปจะเป็นทางบ้านทางบ้านนี่แบบยาวพรืดเลยค่ะถามมาเพียบเลยแต่ไม่อยากไม่อยากขัดคุณหมอ
ได้
กำลังเพลินเลย
ได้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 
มาตั้งแต่แบบ
ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบ
ตั้งแต่แรกๆเลยอะ
นี่ผม
ปัสสาวะตอนดึกเนี่ยแก้ยังไงทานอะไรดีอันนี้คุณโดมถามมาบอกว่าปัสสาวะ
อะไรหยุด
มักจะมาปัสสาวะตอนดึกๆจะแก้ยังไงจะทานอะไรแก้ค่ะ
อ่า แก้ยังไงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายก็ต่อมลูกหมากแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ แก้ยังไงดีคะอ๋อ
ฉี่ไม่สุด ฉี่ไม่สุด
ค่ะ
นะฮะ ไม่ยากเลย ผมมียาตัวตั้งชื่อว่าไวคุณ นะฮะ มี ผู้บริหารบริษัทหนึ่ง ไปตรวจแล้วพบว่าต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
ก็มีอาการอย่างเงี้ย นะฮะแล้วทานยาผมไปสี่ขวด แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่ามันหายไหม
ค่ะ
เขาก็ ไป อีกโรงพยาบาลเลย เช็คร่างกาย หมอไม่ได้แทงเลยว่าต่อมลูกหมากโต เขาก็ดีใจ ใช่ไหม สี่ขวดหายอะ ผมมีอยู่วันนึงผมตื่นมา หกรอบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วหกรอบนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยสุดท้ายแล้วผมก็กินยาเนี่ยกินยาไปสามเม็ด ก่อนนอน นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าผมกินปกติแล้วได้จะกินสามเวลาพอดีวันนั้นกินก่อนนอนเชื่อไหม คืนนั้นผมไม่ได้ตื่นมาฉี่เลย ตอนนี้ผมตื่นมาครั้งเดียวก็ตื่นตอนตีห้า แล้วผมรักษาคนไข้เนี่ยหายมาเยอะเลย คนที่อายุ เกินสี่สิบห้าเนี่ยมักจะมีอาการแบบนี้เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้บริหารส่วนนี้เลย อาหารคุณไปดูอริยเวทอริยเวทบอกว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ย่อยมาแล้วเป็นโอชะโอชะคือสารอาหาร มันไปส่วนต่างๆเลี้ยงส่วนต่างๆสุดท้ายเรามามาที่ไหน มาแถว อวัยวะสืบพันธุ์ เพราะ วงจรมันต้องสืบพันธุ์นะ ใช่ไหม แล้วทุกวันนี้ เราไม่ได้บริหารส่วนนั้นพอผู้สูงอายุปุ๊บเนี่ยเขาจะเขาจะเลิกพวกนี้ ใช่ไหมเพราะกล้ามเนื้อส่วนนี้มันอ่อนแอ เนี่ยผมนึกขึ้นได้ผมก็ขมิบแล้วขมิบมันผม ใช่ไหม นี่ไง เพราะผมจะแนะนำคนไข้ผมเนี่ย นะให้ลดเนื้อให้อะไรต่ออะไรเพราะขยะเนี่ยมันมากองอยู่ มันจะไปสู่ที่ตับกันหมดเกาใช่ไหมก็เป็นที่ข้อนิ้วข้อมือใช่ไหมข้อนิ้วเท้า แค่เข่าแค่ศอกมันไม่มาแต่หัวไหล่แล้วมามานี้หรอก ใช่ไหมถ้ามันมากมันก็โอ้โหออกมาเป็นตุ่มใหญ่ๆเลยใช่ไหมนี่ไง เพราะ ผมรักษาคนไข้พอถามแล้วบอกว่าเป็นไงครับ คุณทานยาผมเป็นไงมั่ง คนไข้ตอบว่าไงโอ้ยเดี๋ยวนี้ผมฉี่ข้ามคลองแล้ว <laughs> นี่ไง
ฉี่ข้ามคลองเลยนะ
ฉี่ข้ามคลองเลย ใช่ไหมผมก็เลยใช้มุกนี้มาโอ้ยสบาย เมื่อก่อนฉี่รดหัวแม่เท้าอะครับ มันไม่พุ่ง ใช่ไหมเพราะพวกเราเนี่ยเตรียมตัวครับ
ค่ะ
ถามว่าครั้งสุดท้ายคุณยองยองเมื่อไหร่ คุณยองนั่งยองยองนะสมัยก่อนเรานั่งอื้อต้องนั่งยองใช่ไหม นี่ไงคุณยอง คุณนั่งยองยองคุณนั่งปุ๊บ ใครใครลองยองดิฮะ ยองไหวไหม ใช่ไหมเออใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วต้องลุกขึ้นมาเองได้ แต่ถ้าสมมติเราลุกเองขึ้นมาไม่ได้หาเสาที่ว่าใกล้ๆเสาอะ กำแพงอะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ดึงขึ้นมา
คือมันจะช่วยบริหาร
ใช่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 แล้ว
ร่างกาย โดยเฉพาะในส่วนช่วงล่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผมมีหนังสือเล่มตอนที่ผมอยู่อเมริกาผมซื้อมา
ค่ะ
exercise สะกดยังไง ก็ ex ใช่ไหม
ค่ะ
exercise ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้หนังสือเล่มนี้มันเติม s ตัวใหญ่ๆตัวเป็น sexercise
โอ้โหค่ะ
บริหารเฉพาะ sex การมีเพศสัมพันธ์บริหารยังไงถึงมีเพศสัมพันธ์ที่ดี ผมจำได้อยู่อันเดียว เอาลูกบอล ลูกบอลที่เด็กๆเล่นน่ะลูกบอลยางอ่ะ ใส่อย่างนี้หนีบหนีบ โอ้โหกล้ามเนื้อแถวนี้แข็งเลย ผู้หญิงก็ทำได้ ผู้หญิงทำปุ๊บช่องคลอดกระชับ เมื่อกี้ใครถามผมไม่รู้ ผู้หญิงพอใกล้หมดประจำเดือน ช่องคลอดแห้งครับ สามีนี่ไปห่างๆแก้ช่องคลอดแห้งได้ยังไง งาไงครับงาดำไงครับ กินซุปงาดำมั่งสิ ในงามีโอเมก้าสามหกเก้า งาขี้ม้อนมี งาขี้ม้อนรู้จักไหมทางเหนือทางเชียงรายอะเม็ดกลมๆนะไม่ดำเท่าไหร่นี่ไงครับ กินตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
คุณจำเป็นต้องไปกินนมเพื่อ